Hello, hello. Oh, I got this gift from a friend, a lovely friend. ก็เลยอยากมาแชร์ว่าดิฉันได้อหย่างแน่ในวันนี้นะคะ เป็น gift ที่ให้กำลังใจให้ดูแลสุขภาพนะคะ ก็แน่นอนก็มาจากทางนี่เนาะลอยคำนะคะ แล้วก็ คือเพื่อนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยนะ กับทางแบรนด์นะคะ ไม่ได้เกี่ยวนะ แค่รู้สึกว่า โอเค อยากจะให้อะไรที่ดีต่อสุขภาพเพื่อสุขภาพประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันทำการจีกจีกออกค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ Okay, first of all, we have the guava, yeah, guava juice twenty-eight point four percent อ๋อนะ ก็เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าก็ว่าได้นะคะ อันนี้เนาะ And we have this chewy tasty mulberry อ่าก็เอาไว้เคี้ยวได้ใช่ไหม Chewy tasty mulberry อือหือโอ้ยกระหายมาหลายแห้งเนาะอันนี้ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะ ขอบพระคุณเพื่อนที่น่ารักจริง ๆ เนาะ And then we have, ooh, interesting, um so the ice pop ice pop ice pop ก็ไอติมใช่ไหมที่แบบว่าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็มันก็จะอ่าเหมือนคล้ายๆไอติมเนาะ ice cream ice pop นะคะ ice pop fruit, okay, and it's um I think it's mixed, right? Mix อ่าโอ้โห นี่ค่ะ Two of them, yeah, two of them. Let's see. Finger root extract with honey and lime เขาบอกว่าเป็นกระชายบอกว่า finger root นะคะคำศัพท์ตัวนี้นะกระชายนะ finger root โอเค แล้วก็อันนี้เป็นอย่าง โอ้ยตาก็บ่เห็นเบิ่งเด้อ <laughs> Ganoderma Ganoderma extract with honey and lime อ่าเห็ดหลินจือนะคะอ่าเขาเรียก Ganoderma เหรออ๋อ very interesting โอเคนะคะอันนี้ Ganoderma drink extract โอเค อันนี้ก็คือเป็น extract คำว่า extract นี่มันคือความเข้มข้นเนาะเขาจะเรียก extract นะคะ Alright, and we have tomato juice, okay, one hundred percent tomato juice. Alright, I think this is for like drinking or for cooking, I'm not sure, but um โอ้ น่าสนใจเส้นทางสายสายมะเขือเทศ Tomato Belt บนพื้นที่ลุ่มน้ำโขงภาคอีสานของไทยอ่าโรงงานหลวงน่าสนใจ Tomato ที่พื้นที่อีสานของไทยนะคะโอเค very nice. And then we have the jam, yes, strawberry spread โอเค ก็เป็นคำว่า spread ก็คือทาใช่ไหมคะ ทาบนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็คือเราก็เรียกว่า jam ใช่ไหม strawberry spread โอเค And next we have mixed bean drink. Mixed beans drink. So I think there are many kinds of beans. Oh, here it says three kinds of beans. Mm-hmm. Very interesting. Like this. Okay. All right. And then we have lychee. Mm-hmm. น้ำรินจีอ่ะทางนี้เนาะภาษาอังกฤษเนาะโอเค So we have lychee, okay, lychee juice, and um, we have passion fruit juice. เสาวรส and ลิ้นจี่จ้านี่ค่ะ Okay, good. And then last two สองอย่างสุดท้ายจ้ะ So we have honey. Oh, honey and lime juice. น้ำผึ้งผสมมะนาวผสมมาแล้วนะทุกคน Lime scented honey อ๋อ lime scented honey ก็คือเป็น honey ที่ใส่กลิ่นมะนาวอะไรต่างๆ ลงไปแล้วผสมแล้วนะคะ Very interesting. And ปาดน้ำฟักเขียว ภาษาอังกฤษว่าจังไรสูโอเค มาฟักเขียวภาษาอังกฤษอยู่พี่จ้ะ Winter melon drink. Winter melon น้ำฟักเขียว ใครเพิ่งรู้ว่าฟักเขียวเรียกว่า winter melon พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยจ้ะ And finally, thank you so much for this gift. My lovely, lovely, lovely friend. She cares about my health so very much. Thank you.